นี้เรามา
กินก๋วยเตี๋ยว
ทุกคนคือคนเยอะมากๆ กินเส้นแล้วมันตัดกำลัง
เคล็ดลับความอร่อย ร้านอื่นไม่มีวางนะจ๊ะ
เรียวๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เนื้อคือนุ่มมาก ไม่เหนียวคือแบบมันมันเปื่อยมันกำลังดีอ่ะมันแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไอ้สัตว์เบามากไอ้ที่เหี้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน
นี่เราก็มาซื้อขายที่ดิน
<laughs> ใช่ วันนี้เราซื้อขายที่นี่
นี้เรามา
กินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งนอกจากจะมีหมูกระทะที่เป็นบุฟเฟ่ต์
ย่า
ชาบูที่เป็นบุฟเฟ่ต์แล้ว
ย่า
ใครจะไปรู้ว่าก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกัน
ย่า
ใช่แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลอยู่แถวๆบ้านเรานั่นแหละ
ว้าว
อยู่โซนกรุงเทพ
กรุงเทพปริมณฑล
ใช่เนี่ยแหละโซนโซนกรุงเทพ
และ
กรุงเทพ
เห็นป่ะ
ปริมณฑล
ปริมณฑล
โซนกรุงเทพ
นึกไม่ออกอ่ะมันนึกอะไรไม่ออกเลย
ตอนนี้นะจะบอกว่า
เออ
หิวอ่ะ
มันเช้ามากสำหรับพวกเราและที่สำคัญก็คือ หิวมากหิวอีกแล้วหิวอีกแล้ว
อาการอาการไม่ดีแล้วอาการไม่ดีแล้ว
ที่สำคัญราคาย่อมเยาเติมเท่าไหร่ก็ได้
ทำไมคะ นะ เท่าไหร่รู้ปะ
มันเป็น หกเก้าแล้วกันที่คุณเคย
เฮ้ย
คิดดีไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราไปลองที่ร้านนี้กันก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่ตลาดสมบัติบุรีค่ะ
ทุกคนคือคนเยอะมากๆ ใครจะไปรู้ว่าแค่ก๋วยเตี๋ยวไก่คุณจะเยอะขนาดนี้ เอ้า มึง น่ากินอ่ะ
จะไปต่อแถว
อ๋อ
เอาเส้นแล้ว
เป็นไงบ้าง
ถึงร้านปุ๊บแล้วก็หิวปั๊บเลยตอนแรกยังไม่หิวมากครับพี่คนมาถึงก่อนบอกว่าฉันจะกินรอแล้วนะแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายเปิดได้ไหมเขาว่า
ฉันจะบอกทริคในการเอาก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ใช่ปะพอเราเอาเส้นอ่ะเราตักน้ำแล้วเราไปปรุงก่อน แล้วค่อยมาตักเนื้อไก่เพราะว่าถ้าเราตักเนื้อไก่ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเราจะปรุงคนลำบากเราใส่น้ำเสร็จปุ๊บเราก็ไปปรุงปรุงแล้วเราก็ค่อยมาไล่ตัก โอเคปะคะ
ไม่รู้ค่ะหนูตามพี่จอน
อันนี้สั่งเป็นอะไรครับเกาเหลา
เกาเหลาค่ะ กินเส้นแล้วมันตัดกำลัง
เคล็ดลับความอร่อยร้านอื่นไม่มีวางนะจ๊ะฉันบอกก่อน
เอาไป
เรียวๆจนนี่ใส่ไปแล้วสามช้อน
ช้อนที่สี่แล้วเนี่ย
ว้าย
เราเรียกนัวมาก
ชอบนัวเนียเพชรใส่ไปแล้วสามช้อนจริงๆค่ะ
เชื่อว่ามันต้องมีคนคิดว่าเป็นน้ำตาลเหมือนผมแน่เลยพี่
ไอ้จอนแล้วถ้าเราจะเติมอ่ะ
ถ้าพอเราจะเติมใช่ไหมเราก็ถือถ้วยเรามาแล้วก็มาบอกพี่เขาว่าจะเอาเส้นอะไรหรือจะเอาแค่ผักก็ได้หรือไม่ก็ถ้าเราไม่เอาไม่เอาผักไม่เอาเส้นเราก็ตักน้ำแล้วก็มาตักไก่ไปกินเป็น feel เกาเหลาก็ได้
กี่รอบดีอ่ะพี่วันนี้
คิดไว้เก้า
น่องล้วนๆเกาเหลาน่องไก่
ไม่แต่ว่า
คนเยอะเหรอคะ
จริงๆคนเยอะทุกวันนะไม่ใช่แค่วันหยุดอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งมา
อะไรคะ
หนังไก่
อ๋ออันนี้ฉันจะเอาให้
ไม่มีหนังไก่ด้วยไงอากาศดีวะอากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบาย
ทานโทษนะคะ
อ๋อนี่ก็แต่ว่า
อ่าชื่อช่อง kaijapairoo ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ใครจะไปรู้แล้วเขาบอกกูก็ไม่รู้
We're Santa's little helpers, we make the wheels go
กลับมาไม่มีไก่เลยนะ
Day and night, night and day, here in Christmas town.
ช้าๆนะ
We're Santa's little helpers.
คุณนึกว่าอยู่ในคลองอ่ะ อยู่ในคลองอ่ะ มีแต่ผักอ่ะ
แล้วผักไปไหนวะ
ของมึงอะมีแต่เนื้อ
Helpers, and we make all the toys, the trinkets for the girls and the trucks for the boys.
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
And we know every trick, 'cause we wrote the book.
เนื้อคือนุ่มมาก ไม่เหนียวคือแบบมันมันเปื่อยมันกำลังดีอ่ะ มันแบบละลายในปาก
กลับไม่กินอีกแล้วกะอันเดียวกลับเลย นี่มันบุฟเฟ่ต์นะ เธอต้องค่อยๆกินดิ
มันจะไม่จบแค่ถ้วยนี้หรอกจ้ะ
อืม
จะจับปลา
จบกัน
จับอีกแล้วคุณจับทุก อี พี
โอ้อร่อยมาก
ยัง ยูทูบ สุดๆพี่ดอก
ไอ้เหี้ยผงชูรส
คิดคิดว่าน้ำตาลเนี่ยใส่ไปสามช้อนเมื่อกี้ที่ไหนได้ผงชูรส
อุ้ยหมูคนแรกเลยอ่ะ
อืมดอกไปนะ
เดี๋ยวไปเติมอีกต่ออยู่แล้ว แต่เนี้ย
ยังไม่กิน
คนไม่กินข้าวแต่ปีที่แล้วอะ
เป็นช่วงลดน้ำหนักไงไม่กินข้าวเย็นกลางวันก็เลยจัดเต็ม
หนักกว่าเดิม
ถือว่าเป็นอกไก่อยู่แล้วกัน
อกไก่ติดหนังเหรอ
แต่หนังก็เยอะอยู่นะ
มันเมือกเลย ไม่ใช่ไก่นะหน้า
ขอโทษค่ะขอโทษ
Let's go to the zoo and feed the monkeys. I can lend them your baseball cap. Let's make the day a better
ก็จะบอกว่าอิ่มมากนะคะ มาเป็นบุฟเฟ่ต์นอกจากที่ว่าเราจะไปกินหมูกระทะชาบูแล้วลองเปิดใจมาที่ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นี่ดูนะคะตลาดสมบัติบุรีนะคะแล้วก็อร่อยมากราคาหกสิบเก้าบาทเติมกี่รอบก็ได้จะกินชอบกินเส้นชอบเกาเหลาชอบกินไก่ยังไงก็ได้หมดค่ะยังไงก็ลองมาดูนะคะราคาหกสิบเก้าบาทไม่รวมน้ำนะคะดีเลิศประเสริฐศรีอิ่มมาก
เอากูมาทำไมวะเนี่ยสำหรับวันนี้เราว่าเราไปนอนกันได้แล้วนะคะเพราะเราอิ่มมากหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะคะกดกระดิ่งตุ้งติ้งด้วยเด้อวันนี้ไปแล้วนะไปนอนแล้วนะบ๊ายบายายบายไม่ไหว
บ๊
ส่วนผมนอนแล้วนอนนักตั้งนานแล้วส่วนผม
ไม่แต่ตาจะหลับเมื่อไหร่ไหม